สวัสดีค่ะ แป้งจากช่อง PM Ford นะคะ วันนี้เราจะพามาดูเจ้า Ford Ranger XLT โฉมปี 2021 กันค่ะ ซึ่งคันนี้เขาบอกเลยว่าแต่งสวยมากๆค่ะ ใครพร้อมแล้วนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยได้เปลี่ยนชุดกันชนหน้าใหม่ทั้งชุดเลยนะคะ เป็นชุดกันชนหน้าของ F150 Spider ค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวอักษร Ford นะคะ ก็จะเป็นตัวอักษร Ford สีน้ำเงินค่ะ ซึ่งทำสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะพรีเมียมมากๆค่ะ ต่อมานะคะในส่วนของฝากระโปรงตัวนี้ได้ติดเป็นสกู๊ปทรงเตี้ยนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลย แล้วก็ตัดด้วยสีดำด้านค่ะ แล้วก็ความพิเศษของคันนี้เลยนะคะ ก็คือในส่วนของไฟหน้าค่ะ เราติดครอบไฟหน้าให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็เปลี่ยนไฟหน้ายกเซตเลยค่ะ เป็นไฟมัดแตงนะคะ แล้วก็มีวงแหวนตรงนี้ด้วยค่ะ แล้วก็เราติดเป็น daytime ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ มาต่อกันที่ด้านข้างเลยนะคะ ตัวชุดกันชนหน้าเนี่ยเขาก็จะมีคิ้วล้อมาด้วยนะคะ นี่ต่อกันมายาวๆไปเลยนะคะ แล้วก็เราเปลี่ยนล้อแม็กนะคะ แล้วก็ยางให้กับลูกค้าด้วย ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นยางของ Hankook นะคะ แล้วก็เป็นล้อแม็กลายดอกไม้ค่ะ สำหรับ XLT ปี 2021 นะคะ ตัวครอบแก้มข้างเนี่ยของเขาจะเป็นสีโครเมียม แต่ว่าเราก็ติดเพิ่มเป็นครอบแก้มข้างสีดำด้านให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็ตัวครอบกระจกเนี่ย แล้วก็ครอบมือจับตัวนี้จะเป็นสีดำเงามาจากโรงงานค่ะ แล้วก็ติดเพิ่มเป็นในส่วนของเบ้ารองมือให้กับลูกค้านะคะ ก็ด้านข้างเนี่ยเราจะมีสติกเกอร์ให้กับลูกค้าด้วย เป็นสติกเกอร์ Ranger นะคะ ลายสวยๆแบบนี้เลย แล้วเราก็ติดเพิ่มเป็นราวหลังคาให้กับลูกค้านะคะ พร้อมกับตัวคิ้วกันสาดด้วยค่ะ มาต่อกันที่ด้านหลังกันต่อนะคะ เราติดเป็น roll bar เหล็กให้กับลูกค้านะคะ เป็น roll bar เหล็กแขนยาวเลยค่ะ สำหรับความพิเศษของคันนี้นะคะ นอกจากเราจะเปลี่ยนไฟหน้าให้กับลูกค้าแล้วเนาะ ตัวไฟท้ายเราก็เปลี่ยนให้กับลูกค้าด้วยค่ะ และคันนี้นะคะก็ยังได้มีกันชนท้ายแบบเหล็กนะคะ แบบออฟโรดไปเลยค่ะ พร้อมกับห่วงนะคะ สีน้ำเงินจะได้เข้ากับสีของตัวรถเนาะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูภายในกันนะคะสำหรับ XLT โฉมใหม่นะคะ เขาจะมีเบาะหนังเนี่ยมาจากโรงงานเลยนะคะ แล้วก็สำหรับเจ้า XLT เนี่ยเขาก็จะมีจอ 8 นิ้วมาให้อยู่แล้วด้วย ส่วนที่เราแถมเพิ่มให้นะคะ ก็คือจะเป็นกล้องบันทึกหน้าหลังนะคะ ที่ติดอยู่กับกระจกมองหลังนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ XLT คันสีน้ำเงินคันนี้นะคะ แต่งสวยถูกใจใครบ้างก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะสำหรับวันนี้ก็แป้งขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องเราให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ